สวัสดีครับ ผมสตางค์ TV วันนี้ผมมาอุบลนะครับ อยู่บ้านย่าผมนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็น ผมก็จะพามาดูปลาดุกนะครับ กำลังแบบเต้นๆอยู่นะครับ นี่ครับ เออ กระเด็นกระเด็นมันกระเด็น ตอนนี้ปู่ผมกำลังเอาสายมาใส่นะครับ ปู่เอาสายมาใส่เลยบ่ นี่ครับเขาให้เอาสายใส่อย่างนี้นะครับ เพราะน้ำมันเน่าแล้วนะครับ เขาก็เลยเอาสายใส่ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ปิงมาล่ะ
ตัวใหญ่มันปีกนะ
มีปลาแบบกี่ตัวไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าปู่ผมเอามาใส่เยอะขนาดนี้เลย แล้วน้ำมันก็เหม็นด้วยนะครับ น้ำมันเหม็น แล้วก็จะมีผักบุ้งนะครับ แล้วก็ทางนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ นั่นก็จะมีผักปอดอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งมันลอยน้ำได้นะครับ เฮ้ยผมเห็นปลาด้วยเมื่อกี้ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันอยู่แถวนี้นะครับ มันอยู่แถวนี้แหละครับ เห็นไหมครับ น้ำเหม็นมากเลยนะครับ ก็เลี้ยงไว้ข้างบ้านนะครับ นี่นู่นคือหน้าบ้าน นี่คือข้างบ้าน ข้างบ้านนู่นก็คือหลังบ้านนะครับ โอ้ผมเห็นมันกระโดดด้วยครับเมื่อกี้ แบบมันกระโดดเท่านี้นะครับ กระโดดไม่ค่อยสูงนะครับ ใส่น้ำไปมันก็ ไม่รู้จะว่าจะยังไงนะครับ ผมเพิ่งตื่นนะครับ แล้วผมก็มาถ่ายเลยนะครับ เพราะผมตื่นเต้นมาก อุ้ยผมตื่นเต้นมากเลยครับ ดูท่าทางยังจับไม่ได้เลย ผมไม่กล้าจับ เพราะมันมีหลายตัวมากเลยนะครับ ผมไม่กล้าจับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีแป๊บนั้นไว้ทำไม ใช่นะครับ แล้วทุกคนสงสัยไหมอุ้ยเมื่อกี้ปลาตรงนั้นกระโดดเข้าไปตรงนั้นอ่ะ มันกระโดดอย่างเงี้ย แบบสูงกว่าตัวนั้นอีกนะครับ นี่ครับ แล้วมันก็จะมีตะไคร่น้ำอยู่รอบๆเลยนะครับ ก็ จับนะครับ จับด้วยการ นี่
ตัวใหญ่
โน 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 พอ โน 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 พอถือกล่องให้น้อง โอ้ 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 จับ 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 ได้แล้วครับตัวหนึ่ง ตัวที่ผมบอกเลยนะครับ ตัวใหญ่ๆ
เน่าเนาะ
หนามมันเน่า ก็จับเอางี้เลยนะครับ กระโดดนะครับ กระโดดนะครับ แล้วผมระหว่างรอพ่อผมจับปลา ผมจะไปดูแบบต้นไม้ แล้วผมก็จะไปตักด้วยครับ
ของอยู่อ่ะ
นี่นะครับ นี่คือไอ้ที่ตัก พ่อ เอาใส่นี่ แล้วขอตัก
ตักตัวใหญ่
ตักเป็น
ไอ้ตัวใหญ่เห็นจักอยู่บ่ เห็นอยู่บ่ เบิ่งก่อน ใช่ล่ะ เบิ่งก่อน ตัวใหญ่ ตัวใหญ่กว่าหมู่เห็นอยู่บ่ เบิ่งกันติล่ะ
เอาขึ้นแล้ว
เอาขึ้นแล้วบ่ ไปแล้วบ่
นี่
แม่นอยู่บ่
แม่น นี่
เออ ใช่ ตัวนี้ได้
นี่นะครับ
เออ ตัวนี้อยู่
เด้อ ปูมันเอาไปเฮ็ดหยัง มันเอาไปเฮ็ดหยัง
ที่โต มันใส่เป็นตัวใหญ่ ไม่ใช่ ห้าสอง อีกที่ละ
นี่นะครับ
มันเห็นเป็นดำ
ก็นี่นะครับ เมื่อวานผมเล่นอันนี้นะครับ เมื่อวานผมก็มาตักดินเล่น
อันท้ายน้ำปลา
นะครับ ก็
ลูกก้อนนะครับ
ต้นนี้มันเคยมีลูกนะครับ เนี่ยต้นเนี้ย แล้วไม่รู้ลูกมันหายไปไหนหมดแล้ว ก็จะแบบเยอะมากเลยนะครับ แล้วผมพามาดูนะครับผมแบบ นี่มันคือที่จับหนู นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย